ช่วงรอบรั้วทั่วไทย
เอาละค่ะในช่วงของรอบรั้วทั่วไทยนะคะในวันนี้ก็มีเรื่องราวของสถานบริการนะคะผับบาร์ที่ผ่านมาตรฐานแล้วกว่าร้อยละ 94 ค่ะย้ำสุ่มตรวจไม่ปฏิบัติตามปิดทันทีนะคะซึ่งแพทย์หญิงสุมณีวัชรศิลป์ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้บอกว่าที่ประชุมสบคได้มีการรับทราบรายงานหลังการยกเลิกการใช้ระบบ Test and Go ในการเดินทางเข้าประเทศนะคะว่าล่าสุดเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะมีการเดินทางเข้าประเทศสะสม 19,767 คนนะคะก็แบ่งเป็นกลุ่มที่ฉีดวัคซีนครบตามกำหนด 19,713 คนแล้วก็ผู้ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน 54 คนนะคะโดยมีการตรวจพบผู้ที่เดินทางเข้าประเทศผ่านทางช่องทางด่านผ่านแดนทางบกมีผลติดเชื้อ 2 รายในขณะที่การเปิดสถานบริการค่ะที่มีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่สีเขียวแล้วก็พื้นที่สีฟ้า 31 จังหวัดนั้นนะคะซึ่งเมื่อคืนวันที่ 1 ที่ผ่านมาค่ะที่เป็นวันแรกของการอนุญาตโดยในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีผู้บริหารจากกระทรวงสาธารณสุขโดยนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับกรุงเทพมหานครนะคะที่จัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สุ่มตรวจติดตามสถานบันเทิงย่านสุขุมวิทว่าได้มีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันทางสาธารณสุขอย่างครบถ้วนนะคะ ในขณะที่สถานบริการและสถานบันเทิงทั่วประเทศค่ะที่ทำผลการประเมินตนเองตามแพลตฟอร์มไทย Stop COVID 2 Plus ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะจากสถานบันเทิง 3,761 แห่งผ่านการประเมิน 3,412 แห่งแล้วก็เป็นสถานบริการที่อยู่ในเขตพื้นที่สีเขียวแล้วก็สีฟ้าจำนวน 3,196 แห่งคิดเป็นร้อยละ 94 ค่ะพร้อมกันนี้ก็ขอความร่วมมือไปยัง ประชาชนที่จะเข้าไปใช้บริการโดยก่อนที่จะเข้าไปใช้บริการก็ขอให้มองหาป้ายหรือว่าใบรับรองการผ่านการตรวจไทย Stop COVID 2 Plus นะคะเพื่อความปลอดภัยของตนเองด้วยนะคะ ซึ่งสบคก็ยังได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ทำการตรวจสอบสุ่มตรวจเป็นระยะเพื่อให้สถานบริการทุกแห่งปฏิบัติตามมาตรฐานทางสาธารณสุขซึ่งถ้าหากว่าพบว่ามีการละเมิดนะคะก็จะมีการสั่งปิดเพื่อปรับปรุงโดยทันทีค่ะ ซึ่งทางด้านของสบคนะคะจะมีการปรับเปลี่ยนการแถลงข่าวให้เหลือเดือนละ2ครั้งก็คือทุกวันพฤหัสบดีหรือวันที่มีการประชุมสบคชุดเล็กนะคะแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงการรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อที่จะแสดงตัวเลขเฉพาะผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่มีอาการแล้วก็รับบริการที่สถานพยาบาลเท่านั้นสำหรับการเตรียมความพร้อมสู่การประกาศให้โควิด -19 เข้าสู่โรคประจำถิ่นก็คือประชาชนนะคะยังคงปฏิบัติตามมาตรการ Universal Prevention ระบบสาธารณสุขมีความพร้อมเพียงพอรองรับการรักษาสถานประกอบการโรงเรียนสถานที่ทำงานปฏิบัติตามมาตรการ COVID Free Setting ยกเลิกการตรวจวัดอุณหภูมิและให้ตรวจ ATK เมื่อมีอาการหรือว่าสงสัยว่าติดเชื้อเท่านั้นเพื่อให้ประชาชนได้กลับมาใช้ชีวิตแล้วก็ดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้อย่างปลอดภัยค่ะ